สารเซซามินช่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้อย่างไร 1. ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและระบบประสาท เซซามินเป็นสารต้านการอักเสบที่มีประสิทธิภาพสูง โดยสามารถลดระดับสารก่อการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการทำลายกล้ามเนื้อและการเสื่อมของระบบประสาท ช่วยลดอาการอักเสบในผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง 2. ปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อและระบบประสาท เซซามินช่วยลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เซลล์กล้ามเนื้อและเซลล์ประสาท ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์และชะลอความรุนแรงของโรคได้ 3. ส่งเสริมการทำงานของไมโทคอนเดรียในเซลล์ ไมโทคอนเดรียเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของกล้ามเนื้อ เซซามินมีบทบาทช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานของไมโทคอนเดรีย ทำให้กล้ามเนื้อสามารถทำงานได้ดีขึ้น และฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วในผู้ที่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่นเองค่ะ เซซามินเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพในโรคของกล้ามเนื้ออ่อนแรง สุขภาพดีเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับและเรื่องราวสุขภาพดีๆ นะคะ